ทุกคนเราพบกับ
เฮ้ย
vlog
วอล์ก
2
เราอ่ะกำลังจะกลับบ้านแล้วคือ come back home นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ห้องเดิมเลย แล้วก็ออกมาทางเดิมเดินเลย
ทางเดิมเลย
ฉากเดิมเลยค่ะสีฟ้าๆอย่างนี้
ใช่ค่ะทุกคน เหล็กใต้ให้ฟังหน่อย
นี่
เราจะบอกพื้นเพเพื่อนเราก่อนนะคะ พื้นเพเพื่อนเราเนี่ย
พื้นเพก็คือนี่ค่ะพื้นเพ
คือพื้นดิน
ว่าอะไรอ่ะ
คือพื้นเพเพื่อนเรานะครับ พ่อเป็นคนที่ไหน
พ่อเป็นคนที่ นี่ค่ะ
แม่
คนที่นู่นนะ ผมก็เลยเป็นคนที่นั่นว่า
งั้นพูดภาษาคนที่นั่นให้ฟังหน่อย
นั่นนี่ นั่นนี่ พ่อเป็นคนที่ไหนคะ
จริงแล้วพ่อเราเนี่ยเป็น
พ่อเป็นคนที่ไหนคะ
พ่อเป็นฝรั่ง
โว้ เด็ดแม่คะ
แม่เป็นคนขายฝรั่งค่ะ
โอ้ my god ลูกอะไรออกมาเป็น
ขาย
ตอนนี้เพื่อนของเรานะคะกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะตอนนี้
ซึ่งเข้าห้องน้ำหนึ่งห้องทั้ง6 คน
6 คนค่ะโอ้โหอะไรไม่ต้องรู้จัก
กลุ่มเรามี9 คนนะคะ
ห้องน้ำโรงเรียนเราใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มากค่ะ
สามารถเข้าได้เป็น10คนเลย
ต่อหนึ่งห้อง
โอ้ ตอนหนึ่งโถ
ไม่ใช่
เยอะแยะเลย
สวัสดีเพื่อนเพื่อน โอเคค่ะแค่นี้ค่ะค่ะแค่นี้
โอ้ยไหนไม่เห็นกูเลยอย่าเยอะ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 
ค่ะแค่นี้อย่าเยอะอย่าเยอะมันเยอะมันเยอะ
อย่าเยอะเฮ้ย
เอาไป
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้ไง ที่จะคันหน้าของมันด้วย
โชว์เป็นโชว์
เป็นชู้กันค่ะ
อย่าทายค่ะอย่าทายอย่าทายอย่าทาย
แล้วเพื่อนเราไปไหนอ่ะไปหาเพื่อนเราไหม
ห้องน้ำไปไปค่ะไป
เราเดินไปหาเพื่อนเราไปทาง
แล้วมึงไม่วางกระเป๋าอ่ะ
ไม่เดี๋ยวสบายแล้ว
มาค่ะ ไปค่ะสบายกระเป๋า
ไป
เอาวางกระเป๋าก่อน
ไม่ต้องวางสบายไปเลย
เอาสบายไปเลยเราต้องตามใจเจ้าของช่อง
เพราะว่า เราพร้อมกลับบ้านเสมอ นะ โอ้ยทางออกมันแคบมากเลย
มันไม่ได้ผิดที่ทางออกผิดที่มึงอ่ะ
อ๋อ ไปค่ะทุกคน
นะคะ
เราเพื่อนเราอยู่ไหน
เพื่อนเราอยู่ห้องน้ำตึกม่วง
ไปค่ะทุกคน
ซึ่งเราจะให้ยูทูบเบอร์สองคนนี้นะคะนำทาง
จริง
ไม่ใช่คนนี้ค่ะสองคนนี้นะคะ
ไม่คนนี้ตัดต่อค่ะจำหน้าไว้
โอเคค่ะเราอาจจะดูแปลกๆนะคะเพื่อนสองคนนี้แปลกมากจริงๆนะคะใส่ชุดพละกันนะคะวันนี้
จริง นี่คือชุดพละโรงเรียนค่ะและนี่ก็คือชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนโรงเรียน สตรี ศรีสุริโยไทย
ไอ้เดี๋ยวอยู่อย่างเงี้ย ยังอยู่เหรอ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได
อยาก้เป็นสตรีศรีสุริโยไทยแบบเก๋ๆ งั้นก็สตรี วิทยาสองค่ะ ไม่มีคำศัพท์ใหม่ค่ะวันนี้ โอเคค่ะเราไปพูด ค่ะวันนี้เขาไม่ยอมพูดอ่ะ
ไปหาเพื่อนเราดีกว่า แล้วให้เพื่อนเราเล่นมุกเสียสักหนึ่งมุก
แล้วแก้มมันจะบอกคำศัพท์ใหม่ให้
ใช่ค่ะ
มาเราอยู่รุ่น
เฮ้ย นี่ไงค่ะไปเห็นแล้วเห็นกลุ่มก้อน
เพื่อนเราอยู่รุ่นโอ้โห กลุ่มก้อน ทำไมกลุ่มก้อนอย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่ก้อนอะไรนะคะก้อนขี้ค่ะ เฮ้ยครับ
เฮ้ยเขาทำเอวใส่เราด้วยค่ะ
เขาทำเอวใส่เรา
แบบพวกเยอะ มาค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรถตู้สวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ให้
จัดมุกเสี่ยวดิ
จัดมุกเสี่ยวสักหนึ่งมุกได้ไหมคะ
ใครกินกูว่าเสียแล้ว
ชอบจริงเสี่ยวเหรอ
ไปจากทางที่มีดีกว่า
คุณมีคำคมไหมคะ เจอฝนอาจเป็นไข้เจอคนที่ใช่อาจเป็นเธอ
อะไรนะ
เราต้องไปอย่างนี้
เราปรับเสียงก่อนเราจะเอามุกเสียงกว่านี้นี่ทับฟอร์มเนี่ย พูดดี
อะไรกลัว
โอ้โหถ่ายใครถ่ายเสามั้ง คนนี้ค่ะ
นี่นะคะเป็นไม้โรงเรียนเรา
แบบ ขอมุกเสี่ยวนะคะ เขาไม่มีให้ ข้าวหน้าเค้กก็อยากกินข้าวหน้าเธอมากกว่า ไป
หมด มาเว้ย
มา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 
มาลามันขมกินขมดีกว่า ทำไมกูไม่ได้แบบนี้ ทำไมกูเงียบเก็บเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ยูทูบเบอร์พิธีกรดำเนินรายการอย่าเพิ่งเล่นบอลเล่
อุ้ยวันนี้นะคะเป็นโอ้โหแขกรับเชิญดังนะคะเรียกว่าเป็นที่เราเรียกกันเลยนะคะ
จบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะเอายัง
รายการเราอะตอนนี้นะคะเรากำลังจัดรายการมุกเสี่ยวเฟี้ยวจัดๆนะคะ คุณมีคำคมอะไรไหมคะ
นี่ครับ ใจเหลือเกิน แทงหัวกูไปเลย ขอบคุณครับใครของฉัน อาริกาโต
เหมียว
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่โรงอาหารของบ้านเรานะคะ บ้านเราอ่ะไม่ได้ใหญ่มากเนาะแค่แบบ
แค่เท่าโดมนี้นะคะยังเล็กไปอยู่ดีค่ะ
อันนั้นคือลานกีฬาที่พ่อสร้างให้นะ
โอ้ my god คุณแบบตู่มีธุรกิจ100 ล้านเลยเหรอคะ
เจ้าของธนาคาร
ว้า ผมนี่อยากปล้นจริงๆ
คือไม่อยากจะพูดเยอะอะ
ข้างหลังอะ
ซื้อให้เพื่อน
เฮ้ย
เราเกี่ยวเรื่องกันไม่ใช่หรอธุรกิจก็คือแบบ
ไอ
บนหลังคานี้คือมี
พัดลมด้วยไหมคะ
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
โรงเรียนเรานะคะสามารถจอด
ไป
มาต่อไปนะคะ
ไปค่ะกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ปิดคลิปก่อน ใช่ปิดคลิปนะคะ
ไปเจอกัน
เจอคนที่ใช่อาจเป็นเธอ
ไป
รายการดูที่